เคยรู้หรือยังว่าท่านซาตานตายแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งแรกของนรก เลือกดีมอนตัวแทนผู้สมัครของคุณ อีโมซอมบี้
Understands me.
แม่มดพิศวาสทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดคู่แข่ง เผาไฟแช่แข็งกระทืบให้จมแจ๋ว ปรับแต่ง skin ตามใจชอบ สวมใส่เกราะสุดสยอง craft item สุดขี้โกง ตั้งพรรคการเมืองชั่วๆของตัวเอง และไปสร้างหายนะครั้งใหญ่ พิชิตอาณาจักรแห่งบาปทั้งเจ็ด ต่อสู้กับเหล่าบอสเพื่อของรางวัลพิเศษ สร้างชื่อเสียงและขึ้นสู่จุดสูงสุด มาพิชิตบัลลังก์ซาตานได้แล้ววันนี้